ปราสาทปรางค์กู่เป็นโบราณสถานที่มีความสมบูรณ์ที่สุดของจังหวัดชัยภูมิ ขนาดไม่ใหญ่โต แต่มีความโดดเด่นในงานด้านศิลปกรรม การสลักลวดลายลงบนหินที่ใช้ประดับตกแต่ง ทับหลังปราสาทประธานที่มีภาพสลักสวยงามและสำคัญได้แก่ ทับหลังเหนือประตูหลอกทิศเหนือของปราสาทประธาน สลักภาพพระพุทธเจ้าประทับนั่งสมาธิในซุ้มเรือนแก้ว เหนือหน้าการที่ใช้มือยึดจับขาสิงห์ที่เอนตัวหันหน้าออก ส่วนมือของสิงห์ถือท่อนพวงมาลัยที่ห้อยตกลงมา เหนือพวงอุบะแบ่งเสี้ยวด้านซ้ายมือของภาพพระพุทธเจ้า สลักภาพพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสี่กร ประทับยืนในซุ้ม ท่ามกลางลายใบไม้ม้วนตั้งขึ้น ส่วนด้านขวามือของทับหลัง ภาพเลือนลางคล้ายสลักยังไม่เสร็จ มีเพียงโครงร่างเส้นโค้ง วงกลม และกรอบซุ้มทรงสามเหลี่ยม กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย